อยากลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคาร แต่ไม่เข้าใจงบการเงิน เปิดอ่านแล้วยังงงๆอยู่ คลิปนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการอ่านงบการเงินของหุ้นกลุ่มธนาคาร พร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ผมกรณ์ คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน คลิปนี้ครับ เราจะมาคุยกันถึงหุ้นกลุ่มธนาคารครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ครับ แต่ว่าเปิดงบการเงินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ วันนี้ครับ ผมจะมาอธิบายงบการเงินของกลุ่มธนาคารครับ ให้เห็นภาพว่าเวลาเราจะดูรายได้ ดูความเสี่ยงเนี่ยเราดูกันที่ตรงไหน ดูประสิทธิภาพในการดำเนินงานเนี่ยเราดูได้จากส่วนไหน แล้วก็ธนาคารแต่ละแบบครับสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับลักษณะธุรกิจของแต่ละธนาคารครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Finnomena ครับ ผมเนี่ยไปยืมข้อมูลตรงนั้นมาครับ แต่ก็มีบางส่วนครับที่ใส่เพิ่มเข้าไปเช่นกัน ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเนื้อหากันเนี่ย ก็ขอพูดถึงธนาคาร 8 ธนาคารนะครับ แบบกว้างๆว่าแต่ละธนาคารครับ มีลูกค้าประเภทไหน มีรายได้เนี่ยกระจายแบบไหนบ้าง แต่ก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ย เอาจริงๆอาจจะยังมีธุรกิจอื่นยิบย่อยอีก แต่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึง เอาแค่ข่าวใหญ่ๆที่ได้ยินมา หรือว่าเอาแค่ลักษณะของการปล่อยสินเชื่อ ตัวแรกเลยครับที่จะขอพูดถึงก็คือ bbl นะครับทำธุรกิจอ้อครับ ต้องขอเกริ่นกลับไปนิดหนึ่งครับว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยมีรายได้หลักๆครับจาก2ส่วนด้วยกัน คือ 1 รายได้จากดอกเบี้ยครับหรือการปล่อยสินเชื่อ แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นรายได้อื่นๆครับ ซึ่งรายได้อื่นๆเนี่ยประกอบไปด้วยหลากหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการขายประกัน การลงทุน ค่าธรรมเนียมต่างๆเหล่านี้ครับ รวมอยู่ในรายได้อื่นๆ ก็สำหรับ bbl นะครับ bbl เนี่ยจะเน้นปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจขนาดใหญ่ครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้กลุ่มนี้ครับมีรายได้หรือว่ามีรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ยที่ไม่สูงมากครับ คุณผู้ฟังนึกภาพตามนะครับ ว่าเวลาเราขายของชิ้นใหญ่ๆครับ แน่นอนว่าเราก็จะมีการลดราคาให้หน่อยใช่ไหมครับ แต่แลกกับการที่เราได้กลับมาในปริมาณที่เยอะๆ และแน่นอนว่าลูกค้าใหญ่ๆเนี่ยโอกาสเบี้ยวก็น้อยครับ แต่ถ้าเบี้ยวทีก็เจ็บตัวเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ bbl ครับ ซึ่ง bbl เนี่ยจะไม่ค่อยเน้นไปในเรื่องของค่าธรรมเนียมครับ ดังนั้นถ้าไปดูในงบการเงินของ bbl เนี่ยจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของค่าธรรมเนียมครับ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับกำไรสุทธิทั้งปี ตัวถัดมาครับคือ kbank kbank เนี่ยครับจะเน้นขายให้ SME ครับคือปล่อยสินเชื่อให้ SME นั่นเอง ซึ่งการปล่อยสินเชื่อให้ SME ตรงนี้ครับก็ทำให้ kbank เนี่ยมีรายได้ดอกเบี้ยครับอยู่ที่ปานกลาง แล้วก็จำนวนการปล่อยก็อยู่ที่ปานกลางครับ เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยก็จะค่อนข้างทรงๆครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่เก็บในประมาณหนึ่งพูดง่ายๆว่า kbank ครับก็เก็บทุกอย่าง และนอกจากนั้นครับ kbank เนี่ยเท่าที่ผมรู้มาก็มีการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพเป็นจำนวนมากนะครับ มีการให้ทุนกับสตาร์ทอัพไปลงทุน ก็คล้ายๆกับทางประเทศฝั่งยุโรปนะครับ ที่กลุ่มธนาคารครับหันมาลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพมากขึ้น เพราะมองว่าเป็นธุรกิจที่จะมีการเติบโตได้สูงครับ อันนี้ก็เป็นของ kbank และก็จะเป็นของ bbl ขอย้อนนิดนึงครับว่าเขาก็เพิ่งไป take over นะครับธนาคารใหญ่ธนาคารหนึ่งมาจากอินโดนีเซียเหมือนกันสำหรับอินโดนีเซียนะครับก็ถือเป็นประเทศที่ค่อนข้างเติบโตได้ดีครับถ้าเทียบกับในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน แถมอินโดนีเซียเองครับก็มีการลงทุนใน Infrastructure ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ทำให้ในหัวเมืองหลวงครับของอินโดนีเซียเนี่ยจะมีการเดินทางที่ค่อนข้างดีประมาณหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่ดีครับ เพราะหากจะให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนเยอะๆเนี่ยประเทศครับต้องมี Infrastructure ที่แข็งแกร่ง ตัวถัดมาครับคือ scb ครับสำหรับ scb เนี่ยจะเน้นปล่อยสินเชื่อครับให้กับชาวบ้านหรือว่ารายย่อยนั่นเองครับสำหรับรายได้จากดอกเบี้ยครับก็อยู่ที่ปานกลาง ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ถือว่าดีเลยล่ะครับสำหรับ scb แล้ว scb นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินธุรกิจไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่ล่าสุดที่ได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง scb เนี่ยได้มีการไปลงทุนครับกับธนาคารใหญ่หรือว่าธุรกิจใหญ่ธุรกิจหนึ่งนี้ครับในสิงคโปร์ไปลงทุนในเรื่องของ Digital Currency ครับ Digital Currency คือเทรนด์ที่เขาคาดกันว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับ คือการใช้เงินที่จับต้องไม่ได้ครับ เงินที่อยู่ในมือถือนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลายๆ คนก็ใช้อยู่ครับ แต่เจ้า Digital Currency นี่ครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าเงินตัวใหม่เลยครับคุณผู้ฟัง เป็นค่าเงินที่ไม่ว่าประเทศไหนเอาไปใช้ก็จะมีอัตราแลกเปลี่ยนเท่ากัน ซึ่งก็คือแนวโน้มของ Digital Currency ซึ่งอาจจะเป็นเทรนด์ไหมตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ คุณผู้ฟังอาจจะต้องค้นหาเพิ่ม หากสนใจในเรื่องของ Digital Currency ครับ แล้วก็เรื่องของ Blockchain ต่างๆ ซึ่งเป็นหัวข้อเดียวกัน หากคุณผู้ฟังสนใจครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมจะทำคลิปถัดไป ทีนี้กลับมาที่ ktb ครับ คุณผู้ฟัง ktb เนี่ยจะมีรายได้ดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่า ktb เนี่ยจะเน้นทำงานกับภาครัฐเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าโดนกดดอกเบี้ยครับแต่ว่าได้ในปริมาณกลับมาพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด scb เนี่ยปล่อยได้ร้อยละ10ครับแต่ปล่อยได้ปีละ100เนี่ย ktb อาจจะปล่อยได้เอา100เนี่ยครับมาหมุนได้2รอบแต่ปล่อยได้ร้อยละ5กำไรก็เป็น10เท่ากันเห็นไหมครับว่าสัดส่วนดอกเบี้ยอาจจะต่างแต่รายได้สุดท้ายแล้วก็เท่าๆกันครับคือมีวิธีการหรือว่ามีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับคุณผู้ฟังตัวถัดมาครับคุณผู้ฟังคือ tmb เนี่ยจะมีรายได้ดอกเบี้ยที่ไม่ค่อยสูงไม่ต่ำก็ปานกลางนะครับคือเน้นกระจายกระจายแต่ tmb เองครับก็มีปล่อยให้รายใหญ่เองเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของค่าธรรมเนียมของ tmb ครับก็ถือว่าไม่น้อยหน้าธนาคารอื่นๆเลยสำหรับกลุ่มที่ปล่อยให้ลูกค้าใหญ่ๆครับคุณผู้ฟังแน่นอนว่าความเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะน้อยลงครับแต่ครับเวลาที่มันมาสักรอบนึงเนี่ยเวลาที่รายใหญ่ล้มปุ๊บครับมันจะกระทบธุรกิจหนักมากแต่สำหรับธนาคารครับที่มุ่งเน้นไปในรายย่อยแม้ว่ามันจะกระทบไม่มากครับแต่มันค่อยๆกระทบครับคุณผู้ฟังแล้วมันค่อยๆกัดค่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วครับผมมองว่าไม่ว่าจะรายใหญ่หรือรายย่อยครับในภาพรวมของเศรษฐกิจที่มันซบเซาแบบนี้ก็ล้วนแล้วแต่กระทบทั้งนั้นครับทีนี้ครับคุณผู้ฟังเรามาพูดถึงอีก3ตัวด้วยกันเป็นกลุ่มธนาคารที่เน้น leasing หรือว่าการปล่อยสินเชื่อแบบ consumption หรือว่าสินเชื่อรถสินเชื่อการบริโภคนั่นเองครับก็คือ Tisco TCAP และ KKP ครับ3ตัวนี้เนี่ยจะมีรายได้ดอกเบี้ยที่ดีเลยล่ะครับคุณผู้ฟังถือว่าสูงเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเขาเน้นปล่อยให้กับสินเชื่อกลุ่มบริโภคหรือว่ากลุ่มรถซึ่งรายได้ดอกเบี้ยจากกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าสูงครับก็ทำให้มีค่าธรรมเนียมแล้วก็มีรายได้จากดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดีแต่ว่ากลุ่มนี้ครับคุณผู้ฟังก็อาจจะขยายธุรกิจได้ค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าเป็นธนาคารที่มีขนาดเล็กมีแค่ TCAP นะครับใน3ตัวนี้ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยแต่ทั้ง3ตัวครับก็ไม่ได้เน้นปล่อยสินเชื่อให้รายใหญ่จะเน้นเป็นรายย่อยเป็นกลุ่มบริโภคเป็นกลุ่มรถซะมากกว่าครับหลังจากที่เราเนี่ยรู้จักธนาคารแต่ละตัวไปแบบคร่าวๆแล้วครับว่าลักษณะธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรเรามาต่อกันที่งบการเงินครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของรายได้หลักของธนาคารครับอย่างที่บอกไปว่ามาจากสินเชื่อและรายได้อื่นการที่รายได้ตรงนี้ครับมาจากสินเชื่อเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า spread ครับคุณผู้ฟังเจ้า spread เนี่ยคือส่วนต่างระหว่างรายจ่ายครับในการรับเงินฝากกับรายรับในการปล่อยกู้ครับฟังแล้วอาจจะงงครับคุณผู้ฟังนึกภาพตามผมนะครับผมเนี่ยเป็นธนาคารคุณผู้ฟังครับเอาเงินมาฝากผม 100 ผมเนี่ยให้คุณผู้ฟัง 1.5 บาทเป็นค่าดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมครับผมเนี่ยเอา100ครับไปปล่อยกู้ให้คนอื่นส่วนคนอื่นคนเนี้ยครับต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ผมเนี่ย10 บาทส่วนต่างตรงนี้ครับผมจ่ายให้คุณผู้ฟัง 1.5 บาทผมรับจากอีกคนหนึ่งเป็นดอกเบี้ย10 บาทส่วนต่างตรงนี้คือ 8.5 บาทครับ 8.5 บาทตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังคือ spread ซึ่งแต่ละธนาคารครับก็จะไม่เท่ากันตามที่บอกไปว่าธนาคารที่เน้นลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆครับ spread เนี่ยอาจจะต่ำหน่อยครับแต่ได้ในปริมาณที่เยอะแล้วก็มีความมั่นคงสูงต่างกันกับกลุ่มที่ปล่อยให้ผู้บริโภคแบบสินเชื่อกลุ่มบริโภคครับหรือจะเป็นสินเชื่อขนาดรายย่อยแบบนี้ครับ spread ก็อาจจะสูงหน่อยครับแต่ปริมาณเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยสุดท้ายแล้วครับถัวไปถัวมาก็ใกล้ๆกันอยู่ดีตัวเลขถัดมาครับคุณผู้ฟังคือ NIM ครับหรือชื่อเต็มว่า Net Interest Margin เจ้า Net Interest Margin เนี่ยครับเป็นตัวบอกว่าธนาคารครับหักค่าใช้จ่ายออกไปแล้วเนี่ยสามารถทำกำไรจากดอกเบี้ยได้เท่าไหร่ซึ่งหากคุณผู้ฟังจะคิดตัวนี้ครับเอารายรับดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยหารด้วยเงินปล่อยกู้และลูกหนี้ครับก็จะออกมาเป็น NIM ซึ่งสมมุตินะครับว่า NIM เนี่ยออกมาสัก 15 คุณผู้ฟังอาจจะตกใจว่าเฮ้ยธนาคารปล่อยดอกเบี้ยได้ 15% เลยเหรอซึ่งเอาจริงๆแล้วครับคุณผู้ฟังธนาคารเนี่ยอาจจะปล่อยดอกเบี้ยไม่ถึง 15% ครับแต่สาเหตุที่ทำให้ถึงเนี่ยเพราะมันมีการหมุนของเงินครับอาจจะหมุนเร็วหน่อยเลยทำให้เจ้า net interest margin เนี่ยพุ่งขึ้นได้ยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่ามีเงิน100เนี่ยปล่อยกู้ไป100ครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยมา5บาทแล้วเอาเงิน100เนี่ยครับกลับมาอีกไปปล่อยกู้อีกได้ดอกเบี้ยมาอีก5บาทเห็นไหมครับว่าเงิน100เนี่ยทำดอกเบี้ยได้10ครับแบบนี้เนี่ย net interest margin ครับก็พุ่งขึ้นได้เช่นกันเพราะว่าส่วนข้างบนที่เอามาหารครับคือรายรับดอกเบี้ยสุทธิซึ่งมองจากภาพรวมทั้งปีว่ารวมทั้งปีทั้งไตรมาสเนี่ยได้มาเท่าไหร่ส่วนเงินปล่อยกู้หรือว่าเงินลูกหนี้พวกเนี้ยครับมันไม่ได้มีการคิดทบของเก่าครับแต่มันเป็นการที่ดูณปัจจุบันครับว่าพอร์ตหนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ครับเมื่อคุณผู้ฟังเนี่ยเข้าใจคำว่า spread และ net interest margin เนี่ยเราก็จะคุยกันง่ายขึ้นเวลาที่เราไปดูที่งบการเงินครับคุณผู้ฟังส่วนที่สำคัญที่สุดในงบการเงินของกลุ่มธนาคารครับคือพอร์ตลูกหนี้นั่นเอง เจ้าพอร์ตลูกหนี้ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดรายได้ในไตรมาสถัดไปของธนาคารครับว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ หากพอร์ตลูกหนี้โตนะครับรายได้ก็จะเพิ่มเพราะมีลูกหนี้มากขึ้นมีคนจ่ายดอกเบี้ยให้มากขึ้นนั่นเองครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังเปิดอ่านข่าวหรือว่าอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆครับจะมีการพูดถึงพอร์ตลูกหนี้ดังนั้นครับตัวเลขพอร์ตลูกหนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่สำคัญมากเราอาจจะเปิดเทียบกันดูครับคุณผู้ฟังในช่วง4ปีที่ผ่านมาโหลดงบ4ปีครับมาดูแล้วดูว่าแนวโน้มพอร์ตลูกหนี้เนี่ยเป็นไงบ้างเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าลดลงหากลดลงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่หากเพิ่มขึ้นครับก็อาจจะเป็นสัญญาณดีก็ได้ ตัวถัดมาครับที่สำคัญไม่แพ้กับพอร์ตลูกหนี้ซึ่งใจคำว่าพอร์ตลูกหนี้นะครับหากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็สามารถไปดูที่เงินปล่อยกู้และลูกหนี้ครับตัวถัดมาคุณผู้ฟังคือหนี้เสียครับหนี้เสียหรือหนี้ศูนย์เนี่ย ธนาคารครับจำเป็นต้องตั้งสำรองตั้งสำรองคืออะไรคือสมมุติแบบนี้ครับคุณผู้ฟังผมเนี่ยปล่อยกู้ใช่ไหมครับให้กับคน100คนครับคนละ1ล้านเท่ากับว่าแบบนี้ครับพอร์ตลูกหนี้ผมเนี่ยจะมีอยู่100ล้านดูเยอะใช่ไหมครับแต่ใน100ล้านนี่ครับคุณผู้ฟังมีอยู่ประมาณสัก20ล้านครับที่เป็นหนี้เสียคือทวงแล้วทวงอีกไม่ยอมจ่าย แบบนี้ครับธนาคารเนี่ยก็ต้องตั้งหนี้เสียขึ้นมาพอตั้งหนี้เสียนะครับเจ้าหนี้เสียเนี่ยจะมาหักลบกับพอร์ตหนี้ปัจจุบันครับทำให้ตัวหนี้เนี่ยมันน้อยลงพอพอร์ตหนี้ลดลงอนาคตของกำไรก็มีแนวโน้มจะลดลงใช่ไหมครับสาเหตุที่หนี้เสียครับคุณผู้ฟังมันทำให้พอร์ตหนี้ลดลงเพราะว่าพอเป็นหนี้เสียเนี่ยธนาคารครับก็ต้องหาทางขายออกปล่อยออกให้กับพวกบริหารสินทรัพย์ต่างๆที่เป็นกลุ่มทวงหนี้ครับเลยทำให้พอร์ตหนี้เนี่ยอาจจะลดลงได้และเมื่อพอร์ตหนี้ลดลงเนี่ยมันก็ไม่เกิดรายได้ถูกไหมครับหนำซ้ำเนี่ยเงินที่ปล่อยกู้ไปตรงนี้ครับหักค่าขายไปแล้วเนี่ยอาจจะได้กำไรแค่นิดเดียวก็จะทำให้ net interest margin ลดต่ำลงมาอีกก็เป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆครับสำหรับตัวเลขหนี้เสียว่าในแต่ละปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งครับที่สำคัญในงบแสดงฐานะการเงินหรือว่างบดุลก็คือเงินฝากหรือว่าเงินกู้ยืมระหว่างธนาคารครับเจ้าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณครับคุณผู้ฟังที่บอกว่าธนาคารเนี่ยเริ่มจะมีเงินหมุนไม่พอตรงนี้เนี่ยแปลได้2อย่างครับถ้าไม่ใช่เพราะว่าธนาคารนะครับขาดเงินสดก็แปลว่าธนาคารเนี่ยมีลูกหนี้ให้ปล่อยเพิ่มเยอะมากจึงทำให้ต้องมีการกู้มาลงทุนก็เหมือนกับเราไปดูงบกลุ่มอื่นๆนั่นแหละครับคุณผู้ฟังเวลาเราดูงบกลุ่มอื่นๆเนี่ยเราก็ไปดูส่วนหนี้ใช่ไหมครับซึ่งหนี้เนี่ยก็แปลได้2อย่างว่าอาจจะเร่งลงทุนอยู่หรือไม่ก็ขาดเงินสดจึงต้องกู้หนี้มา ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปดูนะครับในงบรายปีหรือว่าหมายเหตุประกอบงบการเงินครับก็จะมีการบอกที่มาที่ไปอยู่ว่าไอ้เจ้าก้อนเงินฝากหรือว่าเงินกู้ยืมระหว่างธนาคารเนี่ยทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นำไปใช้อะไรบ้างตรงนี้ครับคุณผู้ฟังก็จะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าสถานะการเงินของธนาคารเนี่ยอยู่ในจุดที่ปล่อยกู้ได้มากหรืออยู่ในจุดที่มีเงินหมุนไม่พอ ความเสี่ยงที่สูงที่สุดครับในกลุ่มธนาคารเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นของผู้ฝากเงินนั่นเองครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยแน่นอนว่าเงินที่รับมาจากการฝากครับธนาคารเนี่ยกันไว้ตามกฎหมายแค่ประมาณ 10% อีก 90% ครับปล่อยกู้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยหากคนทุกคนครับแห่มาถอนเงินพร้อมกันแน่นอนว่าธนาคารครับอาจจะล้มได้เพราะว่าไม่มีเงินฝากแต่เหตุการณ์แบบนี้ครับอาจจะไม่เกิดขึ้นเหมือนในสมัยต้มยำกุ้งแล้วเพราะว่าได้มีการตั้งกองทุนคุ้มครองเงินฝากขึ้นมาครับในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยยังไม่มีเลยทำให้คนที่ฝากเงินในสมัยนั้นครับอาจเกิดความกังวลได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่มีเงินให้ถอนแล้วนะรีบไปถอนดีกว่าก็เลยทำให้ธนาคารเจ๊งกันเพราะในสภาวะการเงินปกติแล้วครับที่มีคนเบิกถอนปกติเนี่ยธนาคารครับมีเงินพอให้ถอนแต่ในสภาวะที่ทุกคนแห่กันถอนครับธนาคารก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนเช่นกันเลยทำให้อาจมีการกู้ยืมเกิดขึ้นเจ้าตัวเลขเงินฝากระหว่างธนาคารครับก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันทีนี้ครับคุณผู้ฟังเรามามองเรื่องของค่าใช้จ่ายธนาคารนะครับผมแบ่งออกมาเป็น4ส่วนด้วยกันครับหลักๆคือ 1 เงินเดือนพนักงานครับ 2. ค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคาก็เกิดจากการที่มีสินทรัพย์เยอะนะครับเช่นอาจจะมีสาขาที่เป็นของธนาคารเยอะหน่อยครับ 3 ครับคือค่าเช่าบางธนาคารเนี่ยก็ไม่เน้นซื้อครับเน้นเช่าก็จะทำให้มีค่าเช่าเยอะตัวเลขถัดมาครับคือค่าสำรองหนี้เสียหรือว่าหนี้สูญก็คืออันก่อนหน้านี้ที่บอกไปนั่นเองครับเจ้า4ตัวนี้ครับคุณผู้ฟังส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามีแนวโน้มจะลดลงสูงมากครับทั้งเงินเดือนพนักงานแล้วก็ค่าเช่าค่าเสื่อมเนี่ยผมว่าเร็วๆนี้ครับน่าจะมีการลดลงแบบฮวบฮาบนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยธนาคารครับหลายๆธนาคารเนี่ยเน้นไปทำธุรกิจหลังบ้านมากขึ้นคือไม่ค่อยมีสาขาไม่ค่อยจ้างพนักงานเน้นทำแบบออนไลน์ครับผมเลยมองว่าค่าเสื่อมค่าเช่าเนี่ยน่าจะลดลงไปมากค่าเงินเดือนพนักงานก็ลดลงไปเช่นกันครับอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกำไรของธนาคารนะครับในช่วง 2-3 ปีนี้ก็คงต้องติดตามดูต่อไปครับเพราะผมเองเนี่ยก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าการที่ลดสาขาลงไปเนี่ยจะส่งผลดีหรือว่าส่งผลเสียต่อธนาคารหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงท่อนนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณผู้ฟังคิดอย่างไร กับการไล่ปิดสาขาและ lay off หรือว่าไล่พนักงานออก คุณผู้ฟังคิดว่าส่งผลดีหรือส่งผลเสียต่อธนาคารครับ อีกคำศัพท์หนึ่งครับ คุณผู้ฟังที่อาจเจอได้ในข่าวหรือบทวิเคราะห์ก็คือ NPL ย่อมาจากคำว่า Non-Performing Loan ซึ่งแปลว่า หนี้หรือว่าการปล่อยกู้ที่ไม่เกิดรายได้ ซึ่งก็คือหนี้เสียนั่นแหละครับ ตัวเดียวกัน แต่ว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษครับ ก็จะเป็น NPL แทน สำหรับอัตราส่วนทางการเงินของในกลุ่มธนาคารครับ มีไม่ดูให้กี่ตัวครับคุณผู้ฟังน้อยมาก ก็มีเจ้า NIM ล่ะครับ 1 ตัว ซึ่ง NIM เนี่ยปกติแล้วครับคุณผู้ฟังก็จะอยู่ที่ระดับเลข 2 หลักบวกลบประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขทั่วๆไป ตัวถัดมาครับก็คือ ROE และ ROA ROA ของธนาคารนะครับจะต่ำมาก เพราะว่าธนาคารเนี่ยมีสินทรัพย์เยอะ มีหนี้ในที่นี้หมายถึงเงินรับฝากนะครับ เยอะ แล้วก็ดอกเบี้ยที่ปล่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำรายได้สูงมากครับ เลยทำให้ NPA เนี่ยต่ำ ส่วน ROE ของธนาคารครับ จะมีตัวเลขอยู่ที่ 10 กว่าๆถึง 20 นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย 10 กว่าๆถึง 20 ตรงนี้ครับ ไม่ได้บอกอะไรมาก เพราะว่ากลุ่มธนาคารที่มีตัวเลขอยู่ที่ 10 กว่าๆครับ คือมีเงินฝากค่อนข้างเยอะ เพราะมีเงินฝากเยอะครับ ก็จะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันน้อยลง เพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นมาจากการเอาทรัพย์สินลบด้วยหนี้สิน พอหนี้สินมากๆครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นน้อย เลข ROE เนี่ยก็อาจจะดูสูงได้ ดังนั้นเนี่ยครับผมมองว่าตัวเลข ROE ของธนาคารครับบอกอะไรไม่ค่อยได้ ตัวที่บอกจริงๆคือค่า spread NIM และอัตรากำไรสุทธิครับ อัตรากำไรสุทธิของธนาคารเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังไปดูนะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ 10 กว่าๆถึง 20 เลยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ส่วน ROE เนี่ยมันบอกอะไรไม่ค่อยได้ครับ เพราะกลุ่มธนาคารมีหนี้สินเยอะมาก ดังนั้นครับหากจะดูธนาคารเนี่ยก็คงดูได้แค่ NIM และอัตรากำไรสุทธิในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินนะครับ ส่วนถ้าจะดูงบครับคุณผู้ฟังผมชวนให้อีกรอบที่สินทรัพย์ครับ ดูที่เงินปล่อยกู้และลูกหนี้ครับ กับรายได้ดอกเบี้ย 2 ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญครับ ส่วนตัวที่บอกสุขภาพของธนาคารเนี่ยคือเงินกู้ยืมหรือว่าเงินฝากระหว่างธนาคารครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเงินกู้ยืมมากหน่อยเนี่ยอาจจะเริ่มคิดหนักนิดนึงครับ ว่ากู้มาทำอะไร กู้มาใช้ประโยชน์หรือว่ากู้มาหมุน ถ้ากู้มาหมุนเนี่ยผมอาจจะเริ่มกังวลนิดหน่อยครับ ส่วนเรื่องของดอกเบี้ยของธนาคารครับคุณผู้ฟังก็สามารถดูได้ในงบกำไรขาดทุนหรือว่างบกระแสเงินสดครับ จะเป็นตัวที่บอกอะไรได้ชัดเจนมากกว่า ย้อนกลับมาคุยเรื่องของรายได้ของธนาคารนิดหนึ่งครับคุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ารายได้ของธนาคารเนี่ยมีรายได้จากดอกเบี้ยเป็นส่วนหลักและรายได้อื่นเป็นส่วนหลักครับผมมองว่าธนาคารเนี่ยครับที่มีการลงทุนในธุรกิจอื่นมากๆเนี่ยอย่างเช่น bbl ครับที่ลงทุนในสตาร์ทอัพมากๆนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสัดส่วนรายได้เร็วๆนี้ครับคุณผู้ฟังหากกลุ่มสตาร์ทอัพประสบความสำเร็จเนี่ยรายได้จากดอกเบี้ยครับก็จะเป็นสัดส่วนที่น้อยลงแล้วก็รายได้อื่นเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาเพราะในคำว่ารายได้อื่นตรงนี้ครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงกำไรครับจากการขายประกันค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมกองทุนค่าธรรมเนียมค่าโอนค่าเช็คต่างๆแล้วก็การลงทุนครับซึ่งการลงทุนเนี่ยก็รวมถึงการลงเงินในสตาร์ทอัพการลงเงินใน Digital Currency เหล่านี้ครับก็ถือเป็นการลงทุน หลายๆธนาคารครับธนาคารระดับ Big Name หรือว่าธนาคารใหญ่ๆเนี่ยก็มีการลงทุนใน Digital Currency ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารสีเขียวธนาคารสีน้ำเงินหรือว่าธนาคารสีม่วงก็ต้องรอติดตามไปนะครับผมมองว่าเป็นเทรนด์ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกนะครับในเรื่องของ Digital Currency แล้วก็ Blockchain ดังนั้นเนี่ยการลงทุนใน Digital Currency ครับก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มากในกลุ่มธนาคารคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมเนี่ยอยากรู้ว่าคุณผู้ฟังครับมองว่า Digital Currency แล้วก็มองว่าการที่ธนาคารเนี่ยไล่พนักงานออกไล่ปิดสาขาตัวเองแล้วไปเน้นทำงานหลังบ้านเนี่ยส่งผลดีผลเสียต่อธนาคารมากน้อยขนาดไหนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ฟังกันจนจบอย่าลืมกดติดตามนะครับคุณผู้ฟังเพื่อรอรับฟังสาระดีๆจากช่อง Stock Addict Podcast การลงทุนมีความเสี่ยงแต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ